เรื่องราวของพรานบุญในดินแดนสยาม การก้าวข้ามความขัดแย้งในครอบครัว บุญเลิศวงศ์สว่างไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโชคดีเลยแม้แต่น้อยตลอดชีวิตกว่า 60 ปีที่ผ่านมาโลกภายนอกมักจะโหดร้ายกับเขาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเสมอทว่าในทางกลับกันเขาเคยเป็นที่รู้จักในนามขุนศึกมวยไทยผู้ยิ่งใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยครองสังเวียนมวยไทยของประเทศไทยในวัยหนุ่มรูปร่างที่แข็งแกร่งและพลังของเขาเป็นที่ประจักษ์เขายังจำช่วงเวลาที่ยืนอยู่ใต้แสงสปอตไลท์ได้รับเสียงเชียร์จากผู้คนมากมายเมื่อนึกย้อนไปในอดีตเขาก็รู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีแต่ความทุกข์เสมอไปแต่ช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยชัยชนะและเกียรติ ยิตเหล่านั้นก็เป็นเพียงความทรงจำอันห่างไกลเมื่อเทียบกับความหนักอึ้งของโชคชะตา ไม่ว่าโลกจะเรียกเขาว่าขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่แต่เมื่ออายุมากขึ้นเขาก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเข่าทำให้ไม่สามารถขึ้นสังเวียนได้อีกต่อไปเขากลายเป็นคนไร้ชื่อเสียงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางการตัดขาดจากเพื่อนฝูงและความยากลำบากทางการเงินต้องคอยกังวลถึงชีวิตบั้นปลายบุญเลิศสูญเสียภรรยาอันเป็นที่รักมณีในช่วงปลายวัย30เสสสมณีจากไปหลังจากคลอดบุตรชายได้ไม่นานการจากไปของภรรยาหลังจากที่ลูกชายเกิดได้ไม่นานนั้นสร้างความเจ็บปวดให้เขาอย่างแสนสาหัสความสุขที่ได้สร้างครอบครัวกลับถูกฉีกกระชากด้วยข่าวการพล พัดพรากที่มาพร้อมกับการถือกำเนิดของลูกชายในขณะที่หัวใจของเขาว่างเปล่าและจมดิ่งในความเศร้าบุญเลิศต้องรับภาระอันหนักอึ้งในการเลี้ยงดูบุตรชายที่เพิ่งถือกำเนิดปกรณ์ใครบางคนอาจจะหนีจากความรับผิดชอบอันหนักอึ้งนั้นแต่สำหรับบุญเลิศแล้วไม่มีทางหนีเขากลับตัดสินใจเลี้ยงดูลูกชายด้วยความรักอย่างสุดหัวใจราวกับเป็นส่วนหนึ่งของภรรยาที่จากไปหลังจากเกษียณจากวงการมวยไทยเขาก็แวะเวียนไปร่วมงานอีเวนต์บ้างเป็นครั้งคราวหรือสอนเด็กๆที่ค่ายมวยในท้องถิ่นและใช้ชีวิตโดยมุ่งเน้นไปที่ลูกชายเพียงอย่างเดียว ต้องขอบคุณความพยายามของพ่อปกรณ์เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงโดยไม่มีปัญหาใดๆตลอดชีวิตที่อยู่กับพ่อสองคนเขาไม่เคยรู้สึกเกลียดพ่อเลยแม้แต่น้อยทุกครั้งที่เพื่อนๆไปเที่ยวกับครอบครัวและเขารู้สึกเศร้าที่ไม่มีแม่พ่อก็จะพูดเสมอว่าพ่อขอโทษนะลูกและพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ดังนั้นปกรณ์จึงเคารพพ่อที่รักเขาอย่างสุดซึ้งและตั้งใจว่าเมื่อโตขึ้นจะต้องเป็นคนดีให้ได้แต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นเสมอไปแม้ว่าปกรณ์จะจบจากโรงเรียนมัธยมและเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยพ่อก็ยังคงสอนมวยให้กับรุ่นน้องในท้องถิ่นเพื่อหาเลี้ยงชีพแสงสปอตไลท์อันเจิดจรัสในอดีตไม่เคยหวนคืนมาอีกเลยแต่กระนั้นพ่อลูกก็ยังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเรียบง่ายและมีความสุข และวันหนึ่งบุญเลิศได้รับคำแนะนำจากคนรู้จักให้ไปร่วมงานอีเวนท์ที่ญี่ปุ่นซึ่งเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับทีมมวยไทยจากกรุงเทพเขาต้องเป็นผู้รับรองทีมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมวยไทยโบราณของญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วบุญเลิศไม่ได้คาดหวังอะไรมากนักเพียงแค่ไปร่วมงานในฐานะบุคคลสำคัญที่เป็นสัญลักษณ์แห่งชื่อเสียงของอดีตขุนศึกเพื่อรับค่าตอบแทนเล็กน้อยเท่านั้นทว่าในงานนั้นเองเขาก็ได้พบกับคนที่น่าประหลาดใจหญิงสาวสวยวัยรุ่นที่มาเป็นล่ามให้กับทีมมวยไทยจากกรุงเทพคืออลิสาเธอหน้าตาดูเหมือนอายุปลาย20แต่จริงๆแล้วเธออายุเพียง25ปีรูปร่างของเธอไม่สูงนัก แต่มีเสน่ห์และรอยยิ้มที่สดใสน้ำเสียงของเธอกังวานและเต็มไปด้วยความมั่นใจแม้จะเป็นเพียงล่ามแต่เธอพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่วและสามารถนำบรรยากาศในงานได้อย่างเชี่ยวชาญ ในระหว่างงานเธออธิบายเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารไทยและประเพณีญี่ปุ่นอีกทั้งยังมีทัศนคติที่เป็นมิตรและช่วยเหลือผู้อื่นเสมอทำให้ทุกคนประทับใจแต่บุญเลิศคิดเพียงว่าเธอเป็นแค่คนหนุ่มสาวที่สวยเท่านั้นเขาไม่ต้องการให้มีความหมายอื่นใดเพราะเขาอายุเกิน60 ปีแล้วและไม่เคยคิดถึงเรื่องความรักหรือการแต่งงานใหม่เลยตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิตอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์มักจะลึกซึ้งขึ้นอย่างไม่คาดฝันหลังจบงานทีมมวยไทยจากกรุงเทพและผู้จัดงานชาวญี่ปุ่นได้รวมตัวกันรับประทานอาหารที่ร้านอาหารญี่ปุ่นบังเอิญที่นั่งไม่พออลิสาจึงมานั่งข้างบุญเลิศทั้งสองพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติราวกับว่าอายุไม่เป็นอุปสรรคอลิสาแสดงความสนใจในวัฒนธรรมญี่ปุ่นตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ที่กรุงเทพและมีความรู้เรื่องมวยไทยพอสมควรบุญเลิศรู้สึกถึงความรู้สึกประหลาดที่เกิดขึ้นในใจเมื่อเห็นแววตาที่สดใสและทัศนคติที่กระตือรือร้นของอลิสา คุณบุญเลิศขนูได้ยินมาว่าคุณเคยเป็นขุนศึกมวยไทยจริงๆเหรอคะสุดยอดไปเลยโอ้ยนั่นมันเรื่องเก่าแล้วตอนนี้เขาก็เจ็บแล้วกำลังก็ไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็แค่สอนมวยให้รุ่นน้องเท่านั้นแหละแต่หนูว่านักมวยไทยนี่เท่จริงๆเลยนะคะแข็งแรงและมีความมุ่งมั่นด้วย ทุกครั้งที่อลิสายิ้มและพูดคุยหัวใจของบุญเลิศก็รู้สึกถึงการสั่นสะเทือนที่ไม่คุ้นเคยด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงติดต่อกันไม่เพียงแต่ในงานเท่านั้นแต่ยังติดต่อกันส่วนตัวด้วยตอนแรกบุญเลิศพยายามหักห้ามใจเราเป็นพ่อคนแล้วจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้ยังไงเขารู้สึกผิดบาปเล็กน้อยที่มุมหนึ่งของหัวใจแต่แล้วอลิสาก็ไม่เคยรักษาระยะห่างเลยเธอดูเหมือนจะแสดงออกด้วยความอยากรู้อยากเห็นและความเคารพที่บริสุทธิ์แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เป็นที่ชัดเจนว่าอลิสาก็เห็นบุญเลิศมากกว่าแค่ดาวดังในอดีต เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแม้กำหนดการแลกเปลี่ยนจะสิ้นสุดลงแต่อลิสาก็ตัดสินใจอยู่ในญี่ปุ่นต่ออีกหน่อยราวกับเป็นการตัดสินใจที่แสดงออกถึงความปรารถนาที่จะรู้จักบุญเลิศให้มากขึ้น เธออ้างว่าต้องการสำรวจวัฒนธรรมญี่ปุ่นเพิ่มเติมก่อนกลับกรุงเทพแต่ชัดเจนว่าหากไม่มีบุญเลิศเธอก็คงไม่มีเหตุผลที่จะอยู่นานขนาดนั้นและการคาดเดาของเขาก็เป็นจริงอลิสาแสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อบุญเลิศอย่างเปิดเผยในขณะที่ยังคงรักษามารยาทและความเคารพตอนแรกบุญเลิศพยายามปฏิเสธอย่างสุภาพว่าผมเป็นพ่อคนแล้วผมไม่เคยคิดเรื่องความรักเลยแต่อลิสาก็ยังคงสารภาพความรู้สึกของเธออย่างตรงไปตรงมา หนูชอบคุณบุญเลิศค่ะอายุไม่สำคัญสำหรับหนูเลยคุณบุญเลิศดูอบอุ่นและเป็นคนดีสำหรับหนูจริงๆค่ะ ในวินาทีนั้นบุญเลิศรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกความรู้สึกที่เขาเก็บกดมานานหลายปีพลุ่งพล่านออกมาเขาสับสนแต่ในขณะเดียวกันก็มีแสงแห่งความหวังเล็กๆส่องประกายขึ้นในมุมหนึ่งของหัวใจเราในฐานะผู้ชายคนหนึ่งก็ควรจะแสวงหาความสุขให้ตัวเองได้แล้วไม่ใช่หรือเขาคิดว่าไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนแต่ก็หวังว่าจะมีใครสักคนมาสร้างความสัมพันธ์อันอบอุ่นด้วยแม้ว่าภรรยาจะจากไปนานหลายปีและความรู้สึกผิดบาปความสูญเสียและบรรทัดฐานทางสังคมเกี่ยวกับอายุที่คอยฉุดรั้งเขาไว้แต่เมื่อมองเข้าไปในดวงตาที่บริสุทธิ์ นี่ของอลิสาแรงต้านทานในใจของเขาก็ค่อยๆลดลงทีละน้อยเขาก็เปิดใจให้อลิสาโดยไม่รู้ตัว ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆในโตเกียวด้วยกันบางครั้งก็ทานอาหารข้างทางอร่อยๆในตลาดหรือบางครั้งก็พูดคุยกันพลางดูคลิปมวยไทยเก่าๆราวกับว่าฤดูใบไม้ผลิได้หวนคืนสู่ชีวิตของบุญเลิศอีกครั้งอย่างไรก็ตามความสุขนี้มักจะมาพร้อมกับการทดสอบเสมอนั่นคือปัญหาว่าจะบอกเรื่องนี้กับปกรณ์ลูกชายของเขาได้อย่างไรในตอนแรกเขาก็คิดว่าความสัมพันธ์คงไม่พัฒนาไปเร็วขนาดนี้จึงไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เมื่ออลิสาแสดงออกถึงความใกล้ชิดทางกายมากขึ้นและความรู้สึกของทั้งสองก็ลึกซึ้งขึ้นเขาก็รู้สึกว่าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้อีกต่อไปปกรณ์กำลังจะเรียนจบมหาวิทยาลัยและก้าวเข้าสู่สังคมแล้วเขาจะประหลาดใจแค่ไหนเมื่อรู้ว่าพ่อของเขากำลังคบหากับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเขาถึง30 ปี ยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงคนนั้นยังเป็นคนต่างชาติอีกด้วยเขาอาจถูกคนรอบข้างซุบซิบนินทาหรือถูกล้อเลียนเรื่องการแต่งงานใหม่หรืออาจถูกตำหนิว่าอายุห่างกันเกินไปบุญเลิศรู้สึกหนักใจอย่างไรก็ตามความรู้สึกก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถเก็บกดไว้แล้วจะหายไปได้ ในเย็นวันหนึ่งที่ฝนตกบุญเลิศกลับบ้านเร็วกว่าปกติและเริ่มต้นบทสนทนากับลูกชายที่บ้านอย่างระมัดระวังปกรณ์พ่อมีเรื่องอยากจะคุยด้วยนะอะไรครับพ่อ วันนี้มีอะไรหรือเปล่าครับลูกอาจจะตกใจหน่อยนะอะไรครับพ่อ บุญเลิศนั่งลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่นสบตากับลูกชายและลังเลอยู่นานเหงื่อซึมที่หน้าผากในที่สุดเขาก็เริ่มต้นเรื่องราวของอลิสาอย่างระมัดระวังโดยแนะนำว่าเป็นเพื่อนที่ดีจากนั้นก็เป็นคนที่ใจตรงกันและในที่สุดก็เปิดเผยว่าเธอคือคนที่เขารักลูกชายทำสีหน้าแข็งที่ชั่วขณะบรรยากาศในห้องนั่งเล่นพลันหนักอึ้งขึ้นพ่อครับพ่อไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมครับ ไม่ได้ล้อเล่นหรอก พ่อเองก็ไม่คิดว่าจะมีความรู้สึกแบบนี้อีกครั้งแต่พอได้พบกับอลิสาพ่อก็รู้สึกเหมือนมีชีวิตอีกครั้งจริงๆแต่ดวงตาของปกรณ์เต็มไปด้วยความสับสนและความไม่พอใจเล็กน้อยเขาเคารพพ่อที่เลี้ยงดูเขามาคนเดียวเสมอแต่สถานการณ์นี้ยากที่จะเข้าใจมันรู้สึกเหมือนการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันถาโถมเข้ามาและเขาก็จำได้ว่าพ่อเคยบอกว่าจะไม่พูดเรื่องความรักหรือการแต่งงานใหม่เป็นเวลานานที่สำคัญที่สุดคือความจริงที่ว่าอลิสาอายุไม่ต่างจากเขามากนักทำให้เขาสับสนมากยิ่งขึ้นปกรณ์พ่อขอโทษจริงๆที่ทำให้ลูกต้องลำบากจะริงๆแล้วพ่อก็พยายามปฏิเสธความรู้สึกนี้ในตอนแรกเพราะพ่อไม่เคยจินตนาการเลยว่าจะได้ตกหลุมรักอีกครั้งแบบนี้แต่ชีวะ ติมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดเสมอไปนะอลิสารักพ่อจริงๆและเธอก็เป็นคนสำคัญสำหรับพ่อมากนะลูกพ่อรู้ว่ามันยากสำหรับลูกที่จะเข้าใจแต่ลูกช่วยเคารพการตัดสินใจของพ่อได้ไหม ปกรณ์พูดอะไรไม่ออกความรู้สึกที่ซับซ้อนพันกันทำให้เขาไม่สามารถตอบได้ง่ายๆอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปและพ่อลูกได้พูดคุยกันอย่างเปิดอกหัวใจของปกรณ์ก็ค่อยๆผ่อนคลายลงบุญเลิศอธิบายอย่างจริงใจว่าชีวิตของเขาว่างเปล่าแค่ไหนและเขารู้สึกมีความสุขแค่ไหนที่ได้พบกับอลิสาและคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดเพื่อโน้มน้าวลูกชายก็คือปกรณ์ชีวิตของพ่อพ่อเลือกที่จะมีชีวิตของตัวเองนะลูกชีวิตของพ่อพ่อเลือกเองนะถึงลูกจะไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไร แต่พ่ออยากลองใช้ชีวิตตามทางเลือกของพ่อแล้วพ่อใช้ชีวิตอยู่เพื่อลูกมาตลอด แต่ตอนนี้พ่ออยากลองใช้ชีวิตตามใจตัวเองดูบ้างขอแค่ครั้งเดียวในชีวิตนะลูก คำพูดนี้ทำให้ปกรณ์ไออ่อนลงเล็กน้อยพ่อเป็นคนที่เสียสละทุกอย่างเพื่อเขามาตลอด ดังนั้นปกรณ์จะมีความรู้สึกเห็นแก่ตัวที่ซ่อนอยู่โดยไม่รู้ตัวว่าอยากให้พ่อใช้ชีวิตอยู่เพื่อเขาเท่านั้นและเขาตระหนักว่าพ่อก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีสิทธิ์ที่จะรักและเลือกและเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้แน่นอนว่าหัวใจของงบกรยัดไม่ละลายลงอย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามเขาคิดว่าควรเคารพสิทธิ์ของพ่อที่จะใช้ชีวิตตามที่ต้องการและเขาก็ตระหนักว่าตัวเองโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหลังจากนั้นแม้ความขัดแย้งจะยังไม่หายไปอย่างสมบูรณ์แต่ปกรณ์ก็ค่อยๆเปิดใจยอมรับความสัมพันธ์ของพ่อกับอลิสา ในระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของบุญเลิศกับอลิสาก็ลึกซึ้งยิ่งขึ้นหลังจากที่ทั้งสองยืนยันความรู้สึกที่มีต่อกันพวกเขาก็เริ่มใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมชาติและในไม่ช้าอลิสาก็รู้ว่าเธอตั้งครรภ์เมื่ออลิสาบ่นว่ารู้สึกไม่สบายกระทันหันและบุญเลิศพาเธอไปโรงพยาบาลก็พบว่าเธอตั้งครรภ์ได้หลายสัปดาห์แล้วความสุขที่ไม่คุ้นเคยและความกังวลเข้ามารุมเร้าพร้อมกันบุญเลิศรู้สึกเจ็บปวดในใจเพราะเขามีความทรงจำที่เจ็บปวดจากการคลอดลูกของภรรยาคนแรกและกังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับอลิสาหรือไม่อย่างไรก็ตามการแพทย์สมัยใหม่ มาก้าวหน้าและอลิสาก็ยังอายุน้อยและแข็งแรงคำพูดของแพทย์ที่ว่าหากพักผ่อนให้เพียงพอก็จะไม่มีปัญหาใหญ่ทำให้เขารู้สึกโล่งใจ หลังจากรู้ว่าตั้งครรภ์ทั้งสองก็ตัดสินใจรีบจัดงานแต่งงานเพื่อนและคนรู้จักของบุญเลิศหลายคนต่างประหลาดใจเมื่อได้ยินข่าวนี้และบางคนก็ชี้หน้าตำหนิว่าแก่แล้วยังบ้าบิ่นแต่เขาตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อไปอย่างเงียบๆการแต่งงานครั้งที่สองที่มาถึงหลังจากที่ภรรยาเสียชีวิตไปนานหลายปีเหตุใดเขาจึงต้องสนใจสายตาของคนอื่นด้วยเล่า งานแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายไม่มีครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาร่วมงานอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางฝ่ายอลิสาก็มีเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวไม่สามารถเข้าร่วมได้อย่างเป็นทางการพ่อแม่ของอลิสาที่อยู่ที่กรุงเทพบอกว่าถ้าลูกสาวต้องการพวกเขาจะไม่คัดค้านแต่ก็กังวลว่าผู้ชายคนนี้จะเชื่อถือได้จริงหรือ บุญเลิศต้องการไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยายที่กรุงเทพก่อนงานแต่งงานแต่การเดินทางระหว่างประเทศหลังโควิด -19 นั้นยุ่งยากและการเตรียมการก็ยังไม่พร้อมจึงตัดสินใจจัดงานแต่งงานแบบญี่ปุ่นอย่างเรียบง่ายไปก่อนและเมื่อการตั้งครรภ์ของอลิสาคงที่แล้วก็จะเดินทางไปกรุงเทพเพื่อทักทายอย่างเป็นทางการ ในวันแต่งงานปกรณ์ลูกชายของเขาก็ยืนอยู่ข้างพ่อในที่สุดแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยอมรับจากใจทั้งหมดแต่เขาก็แสดงท่าทีสนับสนุนชีวิตของพ่อผู้คนที่เห็นภาพนี้ต่างประหลาดใจและยอมรับว่าลูกชายก็โตเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแล้ว พ่อมาแต่งงานกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าขนาดนี้เป็นครอบครัวที่แปลกจริงๆบางคนก็พูดออกมาตรงๆว่าน่าอิจฉาจังแก่แล้วยังเจอผู้หญิงอายุน้อยได้อีกในขณะที่บางคนก็ซุบซิบนินทาว่าเป็นไปไม่ได้อายุห่างกันเกินไปอายที่จะเดินด้วยกันด้วยซ้ำแต่บุญเลิศไม่ได้สนใจเขาเคยเป็นศูนย์กลางของสังคมและเคยต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดท่ามกลางความไม่สนใจและเสียงซุบซิบนินทาของสังคม ดังนั้นสายตาของคนอื่นจึงไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับเขาเขามั่นใจจากใจจริงว่านี่คือเส้นทางที่ฉันเลือก ด้วยเหตุนี้ทั้งสองจึงเป็นสามีภรรยากันอย่างเป็นทางการชีวิตคู่ข้าวใหม่ปลามันไม่ง่ายเลยอันดับแรกคือความแตกต่างทางวัฒนธรรมแม้อลิสาจะพูดภาษาญี่ปุ่นได้อย่างคล่องแคล่วแต่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของเธอที่เกิดและเติบโตในกรุงเทพกับพฤติกรรมของบุญเลิศที่เกิดในญี่ปุ่นนั้นแตกต่างกันนอกจากนี้เพื่ออลิสาที่ต้องการอาหารไทยในมื้ออาหารประจำวันบุญเลิศพยายามซื้อส่วนผสมอาหารไทยมาปรุงอาหารเป็นครั้งแรกแต่เขาล้มเหลวหลายครั้งกับเครื่องเทศและวิธีการปรุงอาหารที่ไม่คุ้นเคย ในที่สุดทั้งสองก็ต้องไปหาร้านอาหารไทยกินบ่อยๆลูกชายรู้สึกสับสนเล็กน้อยในตอนแรกแต่ก็ค่อยๆชินกับเครื่องเทศเผ็ดร้อนและพบความสนุกสนาน ในระหว่างการตั้งครรภ์อลิสาบอกว่าเธออยากกลับกรุงเทพเพราะที่นั่นเป็นบ้านเกิดของเธอและพ่อแม่ของเธอก็กำลังรอคอยการถือกำเนิดของหลานอย่างใจจดใจจ่อบุญเลิศกังวลใจจริงๆถ้าคลอดลูกที่ญี่ปุ่นก็จะได้รับสิทธิประโยชน์จากประกันสุขภาพและโรงพยาบาลที่คุ้นเคยและลูกชายก็อยู่ที่ญี่ปุ่นอาจช่วยดูแลได้แต่ถ้าบ้านเกิดของอลิสาเป็นสถานที่ที่เธอรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงในการตั้งครรภ์ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีบุญเลิศเองก็คิดที่จะย้ายถิ่นฐานไปกรุงเทพเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เขารู้สึกว่าเป็นการยากที่จะคาดหวังชีวิตที่เจิดจ้ะ รัฐในญี่ปุ่นอีกต่อไปและไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตหลังเกษียณที่ไหนก็ไม่ต่างกัน ดังนั้นการเริ่มต้นใหม่ที่กรุงเทพก็ไม่ใช่เรื่องแย่แน่นอนปัญหาเรื่องลูกชายก็ยังคงเป็นที่กังวลปกรณ์กำลังจะเรียนจบและกำลังหางานอยู่ยังไม่มั่นใจว่าเขามีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เพียงพอที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้แต่พ่อก็เชื่อในตัวเขาคิดว่าเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็จะสามารถสร้างชีวิตของตัวเองได้นอกจากนี้เขายังมีเงินเก็บส่วนหนึ่งจากเงินรางวัลจากการแข่งมวยไทยในอดีตและเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์รวมถึงเงินเก็บที่สะสมมานานหลายปี เขาตัดสินใจที่จะยกเงินส่วนหนึ่งให้ลูกชายเพื่อสร้างรากฐานชีวิตในญี่ปุ่นหากมีปัญหาในภายหลังก็สามารถติดต่อพ่อได้ที่สำคัญที่สุดคือพ่อเองก็เชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะท้าทายชีวิตใหม่ ปกรณ์รู้สึกประหลาดใจอีกครั้งเมื่อได้ยินว่าพ่อจะไปกรุงเทพแต่เมื่อพ่อแต่งงานและมีลูกแล้วเขาก็ตระหนักว่าไม่สามารถรั้งพ่อไว้ได้อีกต่อไปพ่อก็มีชีวิตของพ่อและเขาเองก็ต้องเดินตามเส้นทางของตัวเองถึงกระนั้นเขาก็ยังต้องการเวลาอีกเล็กน้อยเพื่อทำความเข้าใจพ่ออย่างถ่องแท้การที่พ่อจะไปกรุงเทพไม่ใช่เรื่องที่เขารู้สึกยินดีอย่างแท้จริงในคืนหนึ่งที่พวกเขานั่งดื่มเหล้าด้วยกันปกรณ์ก็สารภาพว่าพ่อครับจริงๆแล้วผมยังรู้สึกซับซ้อนอยู่นิดหน่อยนะผมไม่คุ้นเคยกับพ่อในแบบนี้เลยอลิสาไม่ใช่แค่พี่สาวอีกต่อไปแล้ว ว่าแต่กำลังจะเป็นแม่คนใหม่ของผมผมไม่ได้คิดว่าเธอไม่ดีนะแค่บางครั้งผมรู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่ ปกรณ์พ่อรู้ว่ามันมีหลายส่วนที่ลูกรับไม่ได้แต่สักวันหนึ่งเมื่อลูกได้ใช้ชีวิตของตัวเองลูกก็จะเข้าใจความรู้สึกของพ่อได้บ้างนะลูกจนกว่าจะถึงตอนนั้นเรามาพยายามเข้าใจกันและกันทีละน้อยนะพ่อจะยกบ้านที่ญี่ปุ่นและทรัพย์สินส่วนหนึ่งให้ลูกนะลูกสิ่งที่พ่อมีอาจจะไม่มากนักแต่พ่อคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับการเริ่มต้นของลูกนะพ่อครับผมรู้สึกไม่ดีเลยครับขอบคุณครับผมจะตั้งใจใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดครับแล้วถ้ามีน้องชายหรือน้องสาวเกิดมาอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยแต่ก็เป็นสายเลือดเดียวกันผมจะพยายามเป๊ะ นอพี่ชายที่ดีนะครับ เมื่อได้ยินคำพูดนั้นหัวใจของบุญเลิศก็อบอุ่นขึ้นเขารู้สึกว่าลูกชายโตเป็นผู้ใหญ่มากและการที่จะมีพี่น้องต่างมารดาเกิดมาเป็นเรื่องที่ปกรณ์ไม่คุ้นเคยแต่การที่เขายินดีที่จะยอมรับอก็ทำให้บุญเลิศรู้สึกขอบคุณมากบุญเลิศกล่าวว่าใช่แล้วปกรณ์เราแต่ละคนต่างก็ใช้ชีวิตที่แตกต่างกันแต่ความจริงที่ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันไม่เปลี่ยนแปลงนะลูกถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อพ่อได้เสมอพ่อก็รอการติดต่อจากลูกเสมอเลยนะเขายิ้มอย่างพึงพอใจ เมื่อเตรียมการเสร็จสิ้นและอลิสากำลังเข้าสู่ช่วงที่การตั้งครรภ์คงที่บุญเลิศและอลิสาก็ออกเดินทางปกรณ์ลูกชายของเขาไม่ได้ไปพร้อมกับพวกเขาด้วยเหตุผลด้านการทำงานแต่เขาสัญญาว่าจะติดต่อกันบ่อยๆเพราะเขาอาจจะไปเยี่ยมพ่อในภายหลังเมื่อมาถึงสนามบินพ่อแม่ของอลิสาดูตื่นเต้นเล็กน้อยแต่ก็ต้อนรับลูกสาวอย่างอบอุ่นและจับมือลูกสาวไว้แน่นบุญเลิศพูดภาษาไทยไม่ได้เลยทำให้รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยแต่อลิสาก็ทำหน้าที่ล่ามได้อย่างคล่องแคล่วเขาแสดงความเคารพและประกาศว่าจะรับผิดชอบดูแลครอบครัวนี้พ่อแม่ของอลิสากล่าวว่า หากพวกเขาจะเคารพการตัดสินใจของลูกสาวและอวยพรให้ชีวิตในอนาคตมีความสุข ชีวิตในกรุงเทพในตอนแรกนั้นยากลำบากเพราะไม่คุ้นเคยการซื้อของในตลาดก็ลำบากเพราะพูดภาษาไม่ได้เลยอลิสาช่วยเขาแต่ในใจเขาก็รู้สึกหงุดหงิดที่ทำอะไรเองไม่ได้อากาศร้อนชื้นทำให้เหงื่อไหลตลอดเวลาแม้จะอยู่นิ่งๆก็ตามอย่างไรก็ตามเขาก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตได้ทีละน้อย เขาอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆที่อลิสาจัดเตรียมไว้ให้ทักทายเพื่อนบ้านและเข้าร่วมงานบุญของหมู่บ้านชาวบ้านสนใจเมื่อรู้ว่าเขาเคยเป็นขุนศึกมวยไทยและบางครั้งก็ดื่มเหล้าด้วยกันพลางเล่าเรื่องราวความกล้าหาญในอดีต เมื่ออลิสาเข้าสู่ช่วงการตั้งครรภ์ที่ใกล้คลอดพ่อแม่ของเธอก็มาเยี่ยมบ่อยๆพ่อและแม่นำอาหารมาให้เพื่อให้ลูกสาวคลอดลูกอย่างแข็งแรงและไม่ลืมให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์บุญเลิศรู้สึกเจ็บปวดในใจเมื่อนึกถึงอดีตที่ภรรยาของเขาต้องคลอดลูกคนเดียวในญี่ปุ่นแต่คราวนี้เขาก็รู้สึกโล่งใจที่เห็นใครบางคนดูแลเธออลิสาเห็นว่าแม่ของเธอดูแลลูกสาวอย่างกระตือรือร้นก็รู้สึกถึงความหมายของสายสัมพันธ์ในครอบครัวอีกครั้ง ในเช้าตรู่ของวันหนึ่งที่ใกล้กำหนดคลอดอลิสาก็เริ่มเจ็บท้องกระทันหันเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยรถพยาบาลบุญเลิศถือโทรศัพท์มือถือข้างหนึ่งและจับมืออลิสาอีกข้างหนึ่งเขาโทรหาปกรณ์ลูกชายของเขาในญี่ปุ่นด้วยหัวใจที่สั่นคลอนปกรณ์กำลังจะมีน้องชายหรือน้องสาวและนะพ่อกำลังจะไปโรงพยาบาลปกรณ์ไม่ได้ยินข่าวก็รู้สึกซับซ้อนเขารู้สึกอยากจะแสดงความยินดีแต่ก็ยังไม่คุ้นเคยทำให้เขาพูดไม่ออกพ่อครับดูแลตัวเองนะครับแล้วถ้าน้องเกิดมาแล้วก็โทรบอกผมด้วยนะครับอลิสาเป็นไงบ้างครับดูแลเธอด้วยนะครับเขาพูด ด้วยความเป็นห่วง โชคดีที่อลิสาคลอดลูกสาวที่แข็งแรงได้อย่างปลอดภัยบุญเลิศอุ้มลูกสาวไว้ในอ้อมแขนสัมผัสได้ถึงช่วงเวลาที่น่าประทับใจที่สุดในชีวิตซึ่งผสมผสานระหว่างความสุขและน้ำตาในขณะเดียวกันเขาก็นึกถึงการจากไปของภรรยาในขณะคลอดลูกและรู้สึกเสียใจและเสียใจที่ถ้าตอนนั้นเป็นแบบนี้ก็คงดีแต่คราวนี้ทั้งแม่และลูกปลอดภัยและแข็งแรงเมื่อเข้าไปในห้องพักฟื้นและอุ้มลูกทารกน้อยก็จับนิ้วโป้งของบุญเลิศและในขณะนั้นหัวใจของเขาก็เต้นแรงอีกครั้งอลิสาเก่งมากจริงๆขอบคุณมากนะฉันก็ขอบคุณค่ะคุณบุญเลิศลูกสาวเราน่ารักจริง ฮ่าฮ่าเลยเนอะทั้งสองสบตากันและยิ้มแย้มรอบๆตัวทุกคนต่างแสดงความยินดีอย่างสนุกสนานว่าจะตั้งชื่อไทยและญี่ปุ่นให้กับเด็กที่เพิ่งเกิดบุญเลิศตั้งชื่อญี่ปุ่นให้ลูกสาวว่าซาโตะเมกมิส่วนชื่อไทยนั้นพ่อแม่ของอลิสาช่วยกันปรึกษาและตั้งชื่อให้ใหม่การมีสองชื่อมีความหมายพิเศษในฐานะที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างสองวัฒนธรรมคือญี่ปุ่นและไทย ชีวิตครอบครัวในกรุงเทพเริ่มต้นขึ้นการเลี้ยงลูกไม่ง่ายเลยแต่ด้วยความช่วยเหลือจากครอบครัวชีวิตก็ค่อยๆมั่นคงขึ้นบางครั้งบุญเลิศก็รู้สึกเหมือนฝันว่าอายุเท่านี้แล้วยังมีลูกสาวได้อีกและบางครั้งเขาก็เหนื่อยกับการอุ้มลูกเพราะร่างกายอ่อนล้าลงแต่รอยยิ้มไม่เคยจางหายไปจากใบหน้าของเขาทุกครั้งที่เพื่อนบ้านและเพื่อนฝูงแสดงความยินดีว่าเขามีความสุขเขาก็จะยิ้มเขินๆแต่ก็ดีใจปกรณ์เมื่อได้รับข่าวจากญี่ปุ่นก็จะโทรวิดีโอคอลมาดูพ่อกับลูกสาวตอนแรกเขาก็รู้สึกอึดอัดแต่ก็ค่อยๆเปิดใจให้กับความน่ารักของน้องสาวและรู้สึกโล่งใจที่พ่อปรับตัวเข้ากับชีวิตในกรุงเทพได้ดีและดูมีความสุขในวันหยุดและวันหยุดยาวเขาก็จะมาเยี่ยมกรุงเทพและใช้เวลาร่วมกับพ่อและน้องสาวทุกครั้งที่เขามาเขาจะตระหนักถึงความกว้างใหญ่ของโลกและความหลากหลายของชีวิตของเขาในบรรยากาศที่แปลกตา เมื่อเวลาผ่านไปญาติและคนรู้จักในญี่ปุ่นก็ยังคงซุบซิบนินทาว่าโอ๊ยอายุ60แล้วยังมีลูกอีกเหรอสุดยอดไปเลยนะแต่ลูกคนนั้นน่ารักมากเลยนะแล้วลูกชายปกรณ์เป็นไงบ้างคงไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่หรอกมั้งเสียงแบบนี้ได้ยินอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่มีผลกระทบอะไรมากนักเพราะพวกเขาไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงอันที่จริงปกรณ์ก็เรียนจบและมีชีวิตที่มั่นคงมีบ้านอยู่เองและใช้ชีวิตอย่างอิสระและเงินส่วนหนึ่งที่พ่อให้ล่วงหน้าก็เป็นประโยชน์อย่างมากและปกรณ์เองก็ใช้ความซื่อสัตย์และความอดทนที่พ่อสอนจากมวยไทยในทุกด้านของชีวิต และสร้างชีวิตของตัวเองขึ้นมาบางครั้งเขาก็ติดต่อพ่อไปถามว่าน้องสาวโตเป็นไงบ้างครับพ่อสบายดีไหมครับและพ่อก็จะตอบว่าน้องสาวน่ารักมากเลยลูกพ่อก็เข่าไม่ค่อยเจ็บและอากาศอบอุ่นที่เมืองไทยนี่ดีจริงๆเลยเมื่อเห็นภาพแบบนั้นปกรณ์ก็ค่อยๆรู้สึกว่าพ่อแม่คนใหม่คืออลิสาและน้องสาวเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไม่เหมือนกับการต่อต้านในตอนแรก พี่น้องต่างแม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนี่นาก็เป็นครอบครัวเดียวกันเลือดเดียวกันไม่เห็นต้องยึดติดกับอคติเก่าๆเลย ชีวิตในกรุงเทพค่อยๆสงบลงเมื่อเวลาผ่านไปบุญเลิศได้ยืมเงินทุนเล็กน้อยจากคนรู้จักและญาติและเปิดค่ายมวยไทยในบริเวณใกล้เคียงซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวที่ให้ชาวไทยได้สัมผัสประสบการณ์มวยไทยโบราณของญี่ปุ่นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นที่มาเที่ยวกรุงเทพก็แวะมาที่นี่และสนุกกับการเรียนมวยไทยส่วนชาวบ้านก็เริ่มบอกต่อกันว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเมื่อเขาแสดงให้เห็นด้วยตัวเองก็เหมือนเป็นการพิสูจน์ว่าแม้จะแก่แล้วก็ยังคงแข็งแรงทำให้ได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรในระหว่างนั้นอลิสาก็ใช้เวลาว่างจากก หาระเลี้ยงลูกไปเข้าร่วมหรือจัดชั้นเรียนเล็กๆเพื่อแนะนำการแสดงรำไทยและวัฒนธรรมอาหารไทยบุญเลิศรู้สึกถึงความสุขที่แปลกประหลาดเมื่อเธอพูดว่ารู้สึกมีคุณค่าในการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัฒนธรรมไทยและญี่ปุ่นบางครั้งเขาก็รู้สึกเสียใจที่ถ้าไม่ได้แต่งงานกับฉันผู้หญิงอายุน้อยขนาดนี้คงจะใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากกว่านี้แต่เมื่อเธอทำงานที่เธอรักและยิ้มแย้มความกังวลเหล่านั้นก็หายไป สำหรับครอบครัวแล้วไม่ว่าใครจะพูดอะไรการยอมรับและรักกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอลิสารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นเมื่อได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับครอบครัวในกรุงเทพบุญเลิศก็พยายามแสดงให้พ่อแม่ของอลิสาเห็นถึงความจริงใจและความรับผิดชอบของเขาแม้ว่าภาษาจะติดขัดและบทสนทนาจะไม่ราบรื่นแต่เขาก็แสดงออกด้วยการกระทำและสีหน้าเพื่อให้ความจริงใจส่งไปถึงเขาพยายามเรียนภาษาไทยและบางครั้งก็พูดเล่นกับพ่อตาแม่ยายด้วยสำเนียงที่ไม่ชัดเจนในตอนนั้นพวกเขาก็หัวเราะด้วยกันสื่อสารกันด้วยภาษากายและเข้าใจกันด้วยสายตา วันเวลาผ่านไปเด็กหญิงน้อยก็อายุครบ1 ขวบงานวันเกิด1 ขวบจัดขึ้นตามประเพณีไทยครอบครัวและญาติญาติมารวมตัวกันและทำพิธีตามประเพณีต่างๆเพื่ออธิษฐานให้เด็กมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขบรรยากาศแตกต่างจากงานวันเกิด1 ขวบของญี่ปุ่นมากแต่บุญเลิศก็หวังว่าปกรณ์ลูกชายของเขาจะมาร่วมงานด้วยปกรณ์ลางานมาพักที่กรุงเทพ 2-3 วันเพื่อจะได้เห็นพ่ออลิสาและน้องสาวเมกมิด้วยตาตัวเองว่าเติบโตขึ้นแค่ไหน ตอนแรกเขาก็รู้สึกซับซ้อนเล็กน้อยว่าสถานการณ์ที่เด็กอายุไม่ต่างจากเขามากนัก มีความหมายอย่างไรกับเขาแต่เมื่อได้เห็นน้องสาวจริงๆเขาก็รู้สึกว่าเธอช่างน่ารักจริงๆเมื่อปกรณ์อุ้มทารกและเล่นด้วยทารกน้อยก็ใช้มือเล็กๆแต่หน้าพี่ชายอย่างสงสัยและหัวเราะคิกคักปกรณ์คิดชั่วขณะว่าเด็กคนนี้คือน้องสาวเราเหรอ โลกนี้มันแปลกจริงๆนะแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกอบอุ่นในใจว่าน่ารักก็พอแล้วนี่นาอลิสายิ้มและพูดว่าขอบคุณมากนะปกรณ์ที่มาเมคมีดีใจมากที่มีพี่ชายนะปกรณ์นึกย้อนไปว่าตลอดมาเขาคิดถึงแต่ตัวเองและไม่เคยเข้าใจสถานะของพ่อและอลิสาอย่างลึกซึ้งเลย ในที่สุดเขาก็ตระหนักว่าพวกเขาก็เป็นมนุษย์และการที่พวกเขารักกันและใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวก็ไม่ต่างอะไรกับเขาเลยความแตกต่างทางอายุและวัฒนธรรมเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่สำคัญคือความจริงใจและความเคารพซึ่งกันและกัน หลังจากงานวันเกิดจบลงครอบครัวก็จัดงานเลี้ยงเล็กๆบุญเลิศยกแก้วขึ้นและกล่าวขอบคุณครอบครัวโดยใช้ภาษาไทยที่ยังไม่คล่องว่าไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะเริ่มต้นใหม่ได้ขนาดนี้แม้จะอายุมากแล้วคนเราก็ยังเรียนรู้ได้เสมอรักได้เสมอและเปลี่ยนแปลงได้เสมอขอให้ครอบครัวของเราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขนะทุกคนหัวเราะอย่างสดใสในคืนนั้นปกรณ์พูดว่าพ่อครับพูดตามตรงตอนที่พ่อบอกว่าจะแต่งงานครั้งนี้ผมคัดค้านมากเลยนะครับตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทุกคนมีทางเลือกของตัวเองการที่ผมจะผูกมัดชีวิตพ่อด้วยความเห็นแก่ ตัวของผมมันเป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวเกินไปตอนนี้พ่อดูมีความสุขมากผมก็ดีใจครับน้องก็น่ารักแม่ใหม่ก็เป็นคนดีแค่นี้ก็พอแล้วไม่ใช่เหรอครับเพื่อนๆผมก็ตกใจเมื่อผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแต่พวกเขาก็แอบอิจฉานะครับอย่างไรก็ตามพ่อเจอชีวิตใหม่ในวัยนี้ได้สุดยอดไปเลยครับบุญเลิศน้ำตาคลอเบ้าดูเหมือนว่าความรู้สึกที่ค้างอยู่ในใจของลูกชายจะละลายไปแล้วทั้งสองชนแก้วกันอย่างเงียบยบและปกรณ์ก็คิดว่าสักวันหนึ่งผมก็จะหาความรักตามทางเลือกของตัวเองพ่อกับแม่ใหม่นี่แหละที่ทำให้ผมคิดว่าการได้สร้างชีวิตของตัวเอง เป็นเรื่องที่เท่ที่สุดแล้ว หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเช่นการถูกขโมยกระเป๋าสตางค์ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวในต่างจังหวัดของกรุงเทพและต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจะหรือบางครั้งบุญเลิศก็รู้สึกอิจฉาเล็กน้อยเมื่ออลิสากลับมาสอนมวยอีกครั้งโดยฝากลูกไว้กับพ่อแม่แต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหาพวกเขาก็พูดคุยกันและแก้ไขปัญหาได้และทุกครั้งที่ความขัดแย้งคลี่คลายความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นปกรณ์ก็เดินทางมาที่กรุงเทพบ่อยๆเพื่อใช้เวลากับครอบครัวแม้ว่าจะยุ่งมากก็ตามเพื่อนๆรอบข้างพูดว่าปกรณ์นี่ครอบครัวแปลกจร อิงๆเลยนะแต่ก็ดูอิสระและเท่ดีเพื่อนบางคนก็มองด้วยสายตาที่ไม่ค่อยสบายใจแต่ปกรณ์เองก็หัวเราะออกมาอย่างสบายๆว่าและไงล่ะไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยครอบครัวผมมีความสุขก็พอแล้ว คำจำกัดความของครอบครัวแตกต่างกันไปตามยุคสมัยและบุคคลบางคนอาจจะคิดว่าครอบครัวคือคู่สามีภรรยาและลูกเท่านั้นแต่บางคนอาจจะเชื่อว่าครอบครัวคือผู้คนที่รักและรับผิดชอบซึ่งกันและกันบุญเลิศอลิสาและลูกทั้งสองคือเมกมีเป็นตัวอย่างที่ดีของเรื่องนี้ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงใช้ชีวิตใหม่ภายใต้แสงอาทิตย์อันร้อนระอุของกรุงเทพบางครั้งก็เหงื่อตกบางครั้งก็ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ชายหาดบางครั้งก็ดูแลแมวในสวนเล็กๆหน้าบ้านที่สำคัญที่สุดคือพวกเขามีความภาคภูมิใจในความสัมพันธ์ที่พวกเขาเลือกเอง บางครั้งพวกเขาก็คิดที่จะกลับญี่ปุ่นแต่ก็ตัดสินใจที่จะอยู่ในกรุงเทพอย่างน้อยจนกว่าเมกมีจะโตขึ้นอีกหน่อยบุญเลิศคุ้นเคยกับชีวิตนี้แล้วและพบว่าชีวิตที่นี่มีอิสระที่เขาไม่เคยสัมผัสได้ในญี่ปุ่นเขากำลังฟื้นฟูร่างกายและจิตใจพลางชมทะเลสีครามและทิวทัศน์ที่แปลกตาค่ายมวยไทยก็กลายเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมและค่อยๆสร้างรายได้ส่วนเงินที่ได้มาก็ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของอลิสาในการเผยแพร่การแสดงรำไทยและงานหัตถกรรมพื้นบ้านของไทยเมื่อเพื่อนและญาติจากญี่ปุ่นมาเยี่ยมบางครั้งบุญเลิศก็จะขับรถพา ไปเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเมื่อเห็นอดีตขุนศึกมวยไทยในตำนานเดินจับมือกับหญิงสาวชาวไทยในทิวทัศน์ที่แปลกตาใครบางคนก็พูดว่าโลกนี้มันเคลื่อนไหวแบบนี้นี่เองไม่น่าเชื่อว่าจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้แต่พอได้เห็นจริงๆแล้วรู้สึกอบอุ่นดีนะแน่นอนว่าบางคนก็สบถอยู่ข้างหลังแต่พวกเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะหวั่นไหวเพราะพวกเขากำลังใช้ชีวิตที่พวกเขาเลือกเองอย่างเต็มที่และรู้สึกมีความสุขมากกว่าใครๆปกรณ์บอกว่าในอนาคตหากเขามีเวลาว่างจากงานก็จะมาพักที่กรุงเทพสัก 2-3 เดือนเพื่อช่วยงานพ่อพ่อบอกว่าหากปกรณ์ต้องการทำตามความฝันก็สามารถท้าทายต่อไปได้ที่ญี่ปุ่นพ่อจะสนับสนุนไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามพวกเขากำลังใช้ชีวิตในสถานที่ที่แตกต่างกันโดยมีบทบาทที่แตกต่างกันแต่ในที่สุดพอพวกเขาก็เป็นครอบครัวเดียวกันและสักวันหนึ่งหากปกรณ์แต่งงานก็จะมีการรวมญาติที่ซับซ้อนและน่าตื่นเต้นมากขึ้นชีวิตก็จะหลากหลายมากขึ้นในสถานที่ที่วัฒนธรรมที่แตกต่างกันมาบรรจบกัน ด้วยเหตุนี้บุญเลิศอลิสาและครอบครัวที่สร้างขึ้นจากความรักของทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขโดยเอาชนะอคติและสายตาต่างๆได้มากมายแน่นอนว่าในกระบวนการนี้ไม่ได้ปราศจากความขัดแย้งเลยการต่อต้านในตอนแรกของลูกชายเสียงซุบซิบนินทาของคนรอบข้างปัญหาทางเศรษฐกิจและความแตกต่างทางวัฒนธรรมปัญหาต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นบททดสอบพวกเขาแต่ในที่สุดพวกเขาก็ตระหนักว่าชีวิตคือทางเลือกของแต่ละคนและหากพวกเขาสนับสนุนซึ่งกันและกันจากใจจริงก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคใดๆก็ได้ บทเรียนจากเรื่องราวนี้ชัดเจนคนเราสามารถเลือกเส้นทางใหม่ได้เสมอความรักที่แท้จริงอยู่เหนืออายุและคำจำกัดความของครอบครัวไม่ได้อยู่ในกรอบที่ตายตัวแต่เกิดจากหัวใจที่เคารพซึ่งกันและกันการเดินทางของครอบครัวนี้แสดงให้เห็นว่าเจตจำนงที่จะใช้ชีวิตของตัวเองอย่างจริงจังโดยไม่ถูกชี้นำด้วยบรรทัดฐานหรือสายตาของสังคมนั้นมีคุณค่าเพียงใดและในระหว่างการเดินทางนั้นลูกชายได้สร้างคุณค่าของตัวเอง พ่อได้พบความรักอีกครั้งภรรยาได้สร้างครอบครัวที่ปลอดภัยและอบอุ่นและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ด้วยเหตุนี้เหตุการณ์และธีมต่างๆที่ทับซ้อนกันในชีวิตก็เชื่อมโยงกันภายใต้ชื่อของครอบครัว ตอนนี้บุญเลิศเดินออกไปที่สวนอย่างเงียบๆในอากาศยามเช้าที่เย็นสบายและหวนรำลึกถึงอดีตช่วงเวลาที่เขาได้รับเกียรติยศสูงสุดในฐานะขุนศึกมวยไทยในญี่ปุ่นช่วงเวลาที่เขาแตกสลายด้วยความสิ้นหวังเมื่อภรรยาเสียชีวิตช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวและตอนนี้ชีวิตที่ได้ครอบครัวและเลี้ยงดูลูกสาวอีกครั้งในกรุงเทพสิ่ง เหล่านั้นเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในด้านหนึ่งและเหมือนโชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในอีกด้านหนึ่งเพราะมีปาฏิหาริย์ที่เขาอดทนต่อสังเวียนชีวิตได้ความสุขในปัจจุบันจึงรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น ในที่สุดชีวิตก็คือสิ่งที่ถักทอขึ้นจากการเลือกของตัวเองไม่ว่าจะมีเสียงใดๆจากคนรอบข้างหากเราเดินหน้าไปในเส้นทางที่เราเชื่อว่าถูกต้องด้วยความกล้าหาญเราก็จะพบกับความพึงพอใจและความสุขที่แท้จริงเรื่องราวที่บุญเลิศอลิสาปกรณ์และเมกมีได้แสดงให้เห็นนั้นสอนความจริงข้อนี้อีกครั้ง ตอนนี้ครอบครัวนี้ยังคงมองดูซึ่งกันและกันอยู่บนชายหาดที่สวยงามแห่งหนึ่งของกรุงเทพภายใต้แสงอาทิตย์อันร้อนระอุและเงาของพวกเขาก็ทับซ้อนกันอย่างอ่อนโยนกับภาพของชายหนุ่มที่เคยเหงื่อออกบนสังเวียนมวยไทยทั่วประเทศ และหญิงสาวที่อุ้มทารกแรกเกิดที่กำลังร้องไห้อยู่ในอ้อมแขน